สวัสดีครับเอ่อเดี๋ยวผม เอ่อขอร้องอีกเพลงหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยว <laughs> เพลงนี้จบแล้วก็ <laughs> พักเบรกสักยี่สิบนาทีนะครับเดี๋ยวลงไปข้างล่าง ไปหาข้าวกินสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมา จบมาเจอกับ เจ้าภาพเพลินเพลงกับนักล่าแล้วกันนะครับเดี๋ยว พลังเพลงขอร้องอีกเพลงหนึ่งนะครับแล้วก็ <laughs> ขอขอตัวก่อนนะครับ เพลงนี้ไปหาพี่เสกนะครับเพลงชื่อเพลงคู่เธอนะครับทนฟังกันหน่อยนะครับผม ลม อาจเคยพัดผ่านไป ใคร อาจเคยเดินเข้ามา ฝน ตกไม่นานก็ซา แม้แต่ฟ้า ยังเคยเปลี่ยนสี แต่ใจฉันที่มั่นคง ไม่ลดน้อยถอยลงอย่างน้ำเปรียบต้นไม้ ที่งอกงาม จะเหมือนคำที่ฉันให้สัญญา ว่าจะขอมี แค่เธอคนเดียว ว่าจะรักเธอ รักตลอดไป ตราบใดฟ้ายังคู่กับดินตราบใดน้ำยังคู่กับปลา จะมีฉันกับสัญญา คู่เธอ ฉัน อาจแสดงไม่เป็น ที่เธอเห็น อาจดูเหมือนไม่เคย ที่จริงแล้ว มากกว่าคำเอื้อนเอ่ย แต่ทำเฉย เหมือนไม่เคยรักกัน แต่ใจฉันที่มั่นคง ไม่ลดน้อยถอยลงอย่างน้ำเปรียบต้นไม้ ที่งอกงาม จะเหมือนคำที่ฉันให้สัญญา ว่าจะขอมี แค่เธอคนเดียว ว่าจะรักเธอ รักตลอดไป ตราบใดฟ้ายังคู่กับดินตราบใดน้ำยังคู่กับปลา จะมีฉันกับสัญญา คู่เธอ แต่ใจฉันที่มั่นคง ไม่ลดน้อยถอยลงอย่างน้ำเปรียบต้นไม้ ที่งอกงาม จะเหมือนคำที่ฉันให้สัญญา ว่าจะขอมี แค่เธอคนเดียว ว่าจะรักเธอ รักตลอดไป ตราบใดฟ้ายังคู่กับดินตราบใดน้ำยังคู่กับปลา จะมีฉันกับสัญญา คู่เธอ ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่รับฟังนะครับที่ติดตามด้วยนะครับที่ให้กำลังใจกันทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะครับขอบคุณทีมงานด้วยนะครับขอบคุณนางฟ้าด้วยนะครับคืนนี้ขอให้นอนหลับฝันดีมีความสุขกับทุกๆคนเลยนะครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับผม เดี๋ยว พักเบรกสักยี่สิบนาทีเดี๋ยวไปตามไอ้เจ้า นักล่ากับเพลินเพลงมานะครับ <laughs> สองตัวป่วน <laughs> นักล่ามาด้วยนะครับ